ก็พี่ลินแล้วทีนี้เนี่ยเราไปพูด network ทั่วไปแล้วแต่ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนอีกทีนึงนะครับพี่ลินก็ได้มาสอนเรื่อง strategy เทคนิคในการสร้าง network เพราะพวกเรามองว่า ไม่ว่าคุณจะเป็น extrovert หรือ introvert ในการมี network ที่กว้างไว้มีเพื่อนที่หลากหลายไว้ สุดท้ายแล้วมันก็เป็น strategy ที่ดีที่จะ pay off ให้เรา การเป็นการสร้าง network ก็เหมือนกับการหาคู่มันก็แค่นี้เอง มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็คือเหมือนกับการหาคู่มันก็แค่นี้แหละ
ใช่
แต่ว่าเป็นกับเพื่อนวงกว้าง แต่เราไม่ต้องการความลึกซึ้งในความสัมพันธ์เท่ากับคนที่เป็นแฟนเรา ซึ่งมันก็เหมือนกับการหาคู่ ซึ่งพี่ลินก็บอกว่ามันต้องมีอย่างแรกก่อนก็คือต้องพาตัวเองไปสู่ อีเวนต์หรือ community ต่างๆ ก่อน
ใช่
ซึ่งไม่ต้องคิดมากว่าต้องเป็น community อะไร ขนาดนั้นเอา community ที่เราสบายใจ ตัวผมเองชอบเล่นเกมก็ไป community เล่นเกม เล่นบอร์ดเกม
อืม
แล้วเราก็มีเพื่อนเล่นบอร์ดเกมแล้วมันค่อยๆ expand ไปคนที่หลากหลายใช่ไหมใครชอบอะไรก็ไปทำอย่างนั้นไม่ชอบตีกอล์ฟก็ไม่ต้องตีกอล์ฟ ถัดมาพี่ลินบอกว่าต้อง create บทสนทนาได้เรื่องบทสนทนาทีนี้เรื่องบทสนทนาก็มี2อย่างก็คือ ถ้าเราไม่ใช่คนพูดเก่ง เราก็ต้อง เตรียมบทพูดไปเลย เตรียมคำถามเตรียมอะไรรอไปเลยเตรียมไว้ในใจ
ใช่
เตรียมไว้10ข้อ อะไรอย่างนี้อย่างน้อยมีไว้คุยในรูปแบบต่างๆทดไว้ก่อนและแบบที่2คือเวลาคุยก็ เป็นผู้ฟังที่ดีและคุยเรื่องของเขาเพราะ introvert ผมชอบคำนี้ที่พี่ลินบอกเมื่อกี้จดไว้เลยว่า introvert เป็นคนนักฟังที่ดีโดยธรรมชาติ ใช้ strength ตรงนี้เป็นนักฟังที่ดีแล้วชวนเขาคุยแล้วให้เขาพูดเรื่องของเขาเพราะทุกคนชอบฟังเรื่องของตัวเองไม่ใช่ชอบพูดเรื่องของตัวเอง
ชอบพูดเรื่องตัวเอง
<laughs> พูดผิด2ทีแล้วคำนี้
<laughs>
แล้วข้อ3ก็คือว่า follow up ความสัมพันธ์อย่าปล่อยให้มันหายไปก็มีติดตามบ้างส่งสวัสดีปีใหม่หรือ ชวนคุยบ้างนัดกินกาแฟบ้างไปให้มันมี keep in touch อยู่เรื่อยๆ ซึ่งตัวอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้คือปีละหนซึ่งมันก็น้อยไปแต่ก็คืออย่าน้อยกว่านั้น
อืม อย่างน้อยกว่านั้นแล้วกัน
ให้มันพออย่าน้อยกว่านั้นกันแล้วกันปีละหนนี่คือต้องมี in touch อะไรบ้างอย่าปล่อยให้มันหายไปอะไรอย่างนี้
อืม แล้วมันแปลกมากเลยเวลาที่เรานึกถึงคนคนนั้นแล้วเราอยาก follow up นะส่วนใหญ่แล้วคือเขาจะขยับมาอยู่วงในเราเรื่อยๆแหละถ้าใครก็ตามที่เราไม่ได้อยากจะแบบ คิดถึงเขาขนาดนั้นอะเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้เข้ามาอยู่วงในเองอะ คือไม่ต้องฝืนขนาดนั้นไม่ต้องพยายามขนาดนั้นถามใจเราว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาเราชอบเขามากน้อยแค่ไหนยังไง